เขาเก็บนางฟ้าตัวเล็กๆได้ข้างทางแต่พอกำลังจะพากลับบ้านก็มีหมาดุตัวหนึ่งจะมาแย่งชิงไปทั้งสองตกใจวิ่งหนีไปอย่างลนลานแต่หมาดุดันนั้นเมื่อได้เห็นนางฟ้ากลับกลายเป็นหมาเลียทันที เพราะนางฟ้านั้นสวยเหลือเกินผมทองราวเทพธิดาดวงตาเป็นประกายผู้ชายคนนั้นอึ้งพูดไม่ออกกับภาพตรงหน้าแต่ขณะนั้นพ่อของว่าที่เจ้าสาวดันบังเอิญมาเห็นเหตุการณ์นี้เข้านั่นใคร โอ้เออ สายตาของเขาดูร้ายราวกับจะฆ่าคนแล้วก็ค่อยๆรอฟังคำแก้ตัวที่สมเหตุสมผลจากลูกเขยเขาคิดวิธีจัดการมันไว้แล้วนางฟ้าอย่าพูดฉันจะสั่งสอนเจ้าหนุ่มน้อยซะหน่อยแต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมาเขากลับสบตาเข้ากับนางฟ้าที่กำลังนั่งยองๆอยู่เพียงแค่แวบเดียวก็ทำให้เขาที่กำลังโกรธจัดใจเย็นลงในทันทีเร็วกว่าสุนัขดุร้ายเมื่อครู่เสียอีกเพราะเธอสวยเกินไป สวัสดี ผมชื่อเอ็ด วินสตันยินดีที่ได้รู้จักคุณนางฟ้าไม่ตอบเพราะดวงตาของเธอมีเวทมนต์ตอบกลับอัตโนมัติว้าว ผู้ชายจึงมีเวลาอธิบายกับพ่อตาว่าเขาเข้าใจผิดเขาแค่เห็นว่าปีกของเด็กหญิงบาดเจ็บเลยแค่ต้องการจะช่วยรักษาบาดแผลให้เธอเท่านั้นอย่าพูดอีกเลยจิมฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว ทำไมพวกคุณไม่สนุกกับช่วงเวลาดีๆนี้ล่ะคะฉันจะไปอธิบายเรื่องนี้ให้ลูกสาวฉันฟังเองฉันจัดการเองได้ค่ะพวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น ฉันไม่คิดว่านี่เป็นความคิดที่ดีนะคุณช่วยสัญญากับฉันได้ไหมว่าจะดูแลคุณหนูคนสวยคนนี้ดีๆขอร้องล่ะอ่ะงั้นก็ได้ เยี่ยมไปเลยพูดจบพ่อตาจึงพาคนทั้งสองเข้าไปในบ้านด้วยความเคารพนับถืออย่างยิ่งและยังกำชับพวกเขาว่าต้องมีความสุขกับช่วงเวลาดีๆนี้ให้มากๆเยี่ยมไปเลยแต่หลังจากที่ทั้งสองกลับบ้านไปแล้วพ่อตาถึงเพิ่งรู้สึกตัวว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลแต่เขาไม่มีเวลาคิดมากเพราะสุนัขที่ดูเชื่องนั้นก็รู้สึกตัวเช่นกันว่ามีอะไรผิดปกติหมาดีๆต้องใจเย็นใจเย็น อย่าขยับ หยุด เห่าเห่า อื้อ ไอโอยไอปล่อยฉันปล่อยนะ ไอ แต่แล้วในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่จิมพาเทวดามาพวกเพื่อนซีที่แสบๆก็ได้กลิ่นเลยรีบวิ่งมาคราวนี้แหละความลับที่เขาซ่อนผู้หญิงไว้ในบ้านก็ปิดไม่มิดแล้วพวกเราอยากรู้ว่าในห้องนอนของคุณมีใครซ่อนอยู่กันแน่ใต้ผ้าห่มนั่นคือใครกันดึงผ้าห่มออกไม่ แค่แวบเดียวพวกเขาก็ถูกนางฟ้าสะกดจิตไปแล้วผิวเนียนละเอียดราวกับแก้วพร้อมกับรูปทรงใบหน้าที่งดงามคมชัดดวงตาสีอำพันและรอยยิ้มที่เย้าวนทำให้ความงามของเด็กหญิงดูราวกับเทพธิดาที่หาใครเปรียบไม่ได้เธอสวยมากจริงๆ เธอเป็นใคร ผมเดาว่าเป็นนางฟ้า นางฟ้าคนไหนเหรอ ถูกต้องแล้วเพื่อนๆ หลังเรียนจบอยากเช่าบ้าน แนะนำที่พัก 58 ที่เช่ากับเจ้าของโดยตรง ไม่มีค่าธรรมเนียมตัวกลาง หลังจากที่เทวดาลุกขึ้น เพื่อนๆหลายคนถึงได้เชื่อ ว่าที่แท้จริงแล้วโลกนี้มีเทวดาอยู่จริง แต่ปีกที่บาดเจ็บของเทวดาทำให้เธอเจ็บปวดอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ เพื่อนซี้หลายคน ฉันไม่เพียงแต่ไม่คิดจะช่วยนางฟ้ากลับสวรรค์ กลับคิดเห็นแก่ตัว วางแผนจะเอาไปขายที่สวนสัตว์ เพื่อให้คนดูแล้วยังได้เงินอีก แต่นี่ชัดเจนว่าเป็นการตัดสินใจที่โง่เขลา นี่เป็นโอกาสทำเงินที่ดีนะ ไม่ใช่ ถึงแม้เราจะโตมาด้วยกัน เคยทำเรื่องแปลกๆมาเยอะแต่เราไม่เคยทำร้ายใคร เธอเป็นนางฟ้าเธอไม่ควรอยู่ในคณะละครสัตว์ ลาก่อน แต่ถึงแม้การปฏิเสธของจิมจะหยาบคายขนาดไหน แต่เพื่อนซี้ทั้งสามคนก็ยังไม่ยอมแพ้แผนการนี้ พวกเขาเอาเรื่องที่จิมซ่อนผู้หญิงไว้ มาพูดเกินจริงแล้วก็เอาไปบอกหมดทุกอย่างกับคู่หมั้นของจิม คราวนี้เขาคงมีเรื่องใหญ่แล้วล่ะ ขณะนั้นจิมยังคงค่อยๆ ประคบประหงมปีกที่บาดเจ็บของนางฟ้าอยู่ แต่เมื่อเห็นชายตรงหน้าเอาใจใส่ดูแลอย่างอ่อนโยนเช่นนี้ หัวใจของนางฟ้าก็อบอุ่นขึ้นมา นางฟ้าจึงค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้ แต่จิมกลับปฏิเสธเธอ ไม่ ไม่ได้ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ และในขณะนั้น เจ้าสาวก็มาถึงหน้าประตูแล้ว เขาก็เลยเปิดประตู อ่ะ แพตตี้จ๋า ฟังฉันอธิบายก่อนฉันกำลังจะไปหาเธอเพื่ออธิบาย เพียงแค่ตอนที่สายตาของทั้งสองสบกัน อธิบายไปมากเท่าไหร่ก็เกินไป แต่จิมก็อธิบายอย่างไม่ลำเอียงว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นนางฟ้า แต่นี่ก็เท่ากับการเลือกที่จะฆ่าตัวตาย โอ้พระเจ้า จิม นี่มันเรื่องจริงฉันสาบานต่อพระเจ้า ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะทำกับฉันแบบนี้ ขณะนั้นเสียงเรียกของนางฟ้าก็ทำให้จิมเสียสมาธิ คราวนี้เขาคงแก้ตัวไม่ตกแล้ว กลับเข้าบ้านไป เร็วเข้า จิมไม่อยากให้นางฟ้ามารบกวนชีวิตเขาอีกต่อไป เขาแค่อยากช่วยให้นางฟ้ากลับสวรรค์ แต่เมื่อบาทหลวงที่โบสถ์ได้ยินเรื่องราวของเขาแล้ว กลับไม่สนใจเลย ทันใดนั้น เทพถูกดึงดูดด้วยรูปปั้นอันสง่างามภายในวิหาร และบังเอิญมีผู้ศรัทธาที่เคร่งศรัทธาคนหนึ่งมาสวดมนต์ เธอหลับตาภาวนาอย่างตั้งอกตั้งใจ โดยไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติบนรูปปั้นตรงหน้า เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วเธอลืมตาขึ้น ก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าเทพกำลังมองเทอยู่ด้วยสีหน้าอยากรู้อยากเห็น เสียงกรีดร้องดังขึ้นฉับพลันทำลายความเงียบสงบ พระเจ้าของข้าพระแม่มารี จิมวิ่งพรวดออกมา โอบกอดนางฟ้าที่ตัวสั่น ด้วยความตกใจไว้แน่น เขาตั้งใจจะพาให้บาทหลวงดูปีกของนางฟ้า แต่ตอนนี้บาทหลวงไม่ฟังอะไรแล้ว รีบไปจากที่นี่ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ แล้วฉันควรพานางฟ้าไปที่ไหนดีล่ะ ลองไปที่คริสตจักรดูสิ เพื่อให้นางฟ้าสงบลง จิมซื้อแฮมเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายมา แต่เพียงชั่วครู่ที่สบตาเทวดา เขากลับรู้สึกงุนงง ฉันต้องโทรหาแพตตี้ เดี๋ยวฉันกลับมา และความจริงก็คือ จิมโทรหาแพตตี้จริงๆ เขาอยากจะอธิบายกับเธอ ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดจริงๆ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ มันจะอธิบายให้เข้าใจกันได้ยังไงผ่านทางโทรศัพท์ คุณมันคนเลว หลังจากกลับถึงบ้าน เทวดาค่อยๆ เปิดประตูห้องของจิม แล้วก็บังเอิญเห็นเขากำลังเตรียมกินยาแก้ปวดหัวอยู่ เธอรีบพูดห้าม ที่แท้จิมมักจะมีอาการปวดหัวโดยไม่มีสาเหตุ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจสภาพร่างกายของตัวเองมากนัก จากนั้นนางฟ้าก็ค่อยๆ ยืดแขนออก ทำท่ากอด เพราะการกอดของเธอสามารถนำโชคดีมาสู่มนุษย์ แต่จิมปฏิเสธความปรารถนาดีของเธอ และบอกว่าจะช่วยเธอออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด ฉันจะจัดการทุกอย่างให้เร็วที่สุด แล้วฉันจะรักษาแผลให้เธอแล้วส่งเธอไป ได้ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของจิม ใจของเทวดาอดรู้สึกหดหู่ไม่ได้ เทปิดประตูเงียบๆแล้วออกจากห้องไป ในพริบตา จิมก็พบว่าเทวดาหายไปแล้ว เขาเลยรู้สึกประหม่าขึ้นมาทันที กลัวว่าตัวเองพูดแรงไปหน่อย จึงรีบวิ่งหาทั่วไป หันไป จิมพบว่าในป่าไม่ไกลนัก มีแสงนุ่มนวลส่องออกมา เขาค่อยๆเดินเข้าไปหาแสงนั้น พบว่าภายใต้ลำแสงอันศักดิ์สิทธิ์ นางฟ้าผู้เปล่งประกายแห่งความบริสุทธิ์กำลังขับกล่อมบทเพลง เสียงใสราวกับน้ำตก และนุ่มนวลราวกับเส้นไหม ราวกับจะทะลุผ่านจิตวิญญาณ จะนอใจไม่ไหวที่จะหลงไหล ทว่าเมื่อนางฟ้าหันไปมองจิม เขากลับก้มหน้าลงด้วยความผิดหวัง ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาเหมือนเริ่มกังวลขึ้นมาเล็กน้อย ว่าเทวดาจะจากไป ขอโทษที่ขัดจังหวะฉันเป็นห่วงมาก เทวดาเอามือลูบหน้าจิมเบาๆ ส่งความปลอบโยนอย่างเงียบๆ เป็นการบอกว่าจะไม่จากไป ความกังวลในใจเขาก็ค่อยๆคลายลง แต่เพื่อนซี้ทั้งสามคนกลับคิดอยู่ตลอดว่าจะจับเทวดาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเพตตี้จึงตกเป็นเหยื่อของแผนการพวกเขากันอีกครั้ง พวกเขาเริ่มต้นด้วยการส่งของขวัญให้เพตตี้ในนามของจิม บอกเพตตี้ว่าคืนนี้เจอกันที่เดิมนะ แล้วก็โทรศัพท์นัดจิมออกมาบอกว่าอยากขอโทษเทวดา จิมผู้ใจดีก็หลงเชื่อเพื่อนเลวๆสองคนนั้น ดังนั้นในคืนนั้น อะไรนะ เพตตี้เหรอ แพตตี้ คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันไม่รู้ ฉันโง่จริงๆ แพตตี้เดินจากไปอย่างโกรธแค้น ส่วนจิมก็รีบวิ่งตามไปเพื่ออธิบาย ช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งสั้นๆ พอดีให้เพื่อนซี้สามคนของจิมได้ พวกมันเลยใช้โอกาสนี้เอาแหไปจับนางฟ้า ขณะนั้นจิมกำลังอธิบายให้เพตตี้ฟัง เขาบอกว่านางฟ้าคนนั้นเป็นนางฟ้าจริงๆ ฟังฉันสิฉันจะไม่ทิ้งเธอไปไหน แต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมาเขาก็เห็นนางฟ้าถูกจับ เรื่องแบบนี้ทำไมฉันต้องมาเจอด้วย แต่จิมก็ช้าไปหนึ่งก้าว เขาพยายามจะขวางรถอย่างไม่คิดชีวิต แต่เพื่อนๆที่ถูกผลประโยชน์บงการจนตาบอด กลับไม่สนใจความปลอดภัยของเขาเลยผลักเขาลงไปกับพื้นอย่างไม่ใยดี เขาขับรถตามหาทั้งคืน แต่ก็หาเบาะแสอะไรที่มีประโยชน์ไม่ได้เลย จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น ที่สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นถ่ายทอดสด เขาพบกับเทวดาได้สำเร็จ โชคดีที่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของนางฟ้า หลังจากนั้นจิมก็ชกเพื่อนของเขาอย่างโมโห เข้าอย่างจังที่ทรยศเขา เห็นการทะเลาะวิวาทที่ยืดเยื้อ นางฟ้าเห็นดังนั้นจึงกำหมัดแน่นโดยไม่ลังเล ชกเพื่อนจนกระเด็นลงไปข้างล่าง แล้วจิมก็กอดนางฟ้าแน่นและรีบจากไป แต่สื่อที่ตามมาติดๆก็ถ่ายภาพพวกเขาไว้ได้ และฉากนี้ก็บังเอิญถูกเพตตี้ที่นั่งอยู่ข้างโทรทัศน์เห็นเข้า ความเกลียดชังต่อนางฟ้าของเธอถึงขีดสุด ความหึงหวงอย่างรุนแรงทำให้เธอค่อยๆสูญเสียสติ เธอตั้งใจแน่วแน่ที่จะลงมือทำ จึงไปหยิบปืนล่าสัตว์ของพ่อมา ความคิดที่จะกำจัดนางฟ้าค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจเธอ เนื่องจากจิมกับนางฟ้าแสดงออกอย่างเกินจริงต่อหน้ากล้อง ทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมอย่างมาก จึงเพื่อหลบหนีความวุ่นวายและแสวงหาความสงบสุข จิมพาเทวดามาที่กระท่อมกลางป่าลึกลับหลังนี้ เขาซื้อของใช้จำเป็นมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข ส่วนเทวดาก็เหมือนเด็กที่อยากรู้อยากเห็น ดูเหมือนว่าเธอจะชอบมันฝรั่งทอดมาก กินได้แค่ซองเดียวต่อครั้ง แต่คำพูดของจิมก็ไม่ได้ผล ในพริบตาเทวดาก็จัดการกินมันฝรั่งทอด2ถุงหมดเกลี้ยง แต่ใครจะโกรธเทวดาที่สวยงามได้ลงคอ ทุกวันต่อมา จิมก็จะคอยตรวจดูแผลให้เธออย่างเอาใจใส่ และเทวดาก็จะซุกซนใช้ขนนกจิ้มเล่นจิมที่กำลังหลับอยู่เบาๆ ภาพที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความรัก สัตว์น้อยใหญ่ในป่า ต่างก็ชอบอยู่ใกล้ๆ เทวดา พวกเขาร่วมกันใช้เวลาแห่งความสุขมากมาย เสียงหัวเราะและเสียงเพลงก็ดังก้องอยู่ในป่าไม่หยุด แต่ช่วงเวลาดีๆมักสั้นนัก วันนั้นจิมบังเอิญเห็นเทวดากำลังอาบน้ำ แล้วพบว่าปีกของนางสามารถกางออกได้เต็มที่แล้ว ราวกับนกที่พร้อมจะบิน จิมดีใจอย่างสุดซึ้งที่เธอหายดีแล้ว แต่ก็อดรู้สึกเศร้าเสียใจอย่างสุดซึ้งไม่ได้ เขาเข้าใจว่าเทวดาจะต้องจากเขาไปในที่สุด กลับไปยังดินแดนอันบริสุทธิ์ของเธอ เมื่อเด็กหญิงอาบน้ำเสร็จแล้ว พบว่าจิมหลับไหลอย่างมีความสุขแล้ว จึงค่อยๆเดินออกไปนอกบ้าน แกะผ้าที่พันแผลออก แล้วค่อยๆกระพือปีก นางออกเดินทาง นางบินข้ามป่าและแม่น้ำ ตรงไปยังท้องฟ้า จนกระทั่งร่างของนางกลายเป็นหนึ่งเดียวกับแสงสีขาวบริสุทธิ์ และเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์และแผ่นดิน หลังจากที่จิมตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่เขาทำคือมองหาเหล่าทูตสวรรค์ แต่กลับพบว่านางยังไม่กลับมา เขาใจกังวลอย่างบอกไม่ถูก แต่ทันใดนั้นแสงสีฟ้าวาบขึ้น เทวดากลับมาอยู่ข้างๆเขาอีกครั้ง จิมทักทายด้วยความดีใจ แต่เมื่อเห็นปีกของเธอที่กลับมาสมบูรณ์แล้ว เขากลับทำเป็นไม่เห็น เขากลัวที่จะเผชิญหน้ากับการจากลาที่กำลังจะมาถึง เทวดารู้ใจจิม เธอไม่อยากให้จิมเสียใจ เลยรีบเอาผ้าพันแผลไปพันใหม่ แกล้งทำเป็นว่าปีกของตัวเองยังไม่หายดี ช่วงเวลาอบอุ่นที่อยู่ด้วยกัน ได้ผูกมัดหัวใจของพวกเขารวมกันไว้แล้ว ใต้ต้นไม้ข้างกองไฟแสนโรแมนติก จิมเล่าเรื่องราวและความฝันของตัวเองให้เทวดาฟัง บ่นเรื่องชีวิตที่แย่ๆ กับงานที่หนักใจ โดยไม่รู้ตัว จิมชินชาไปแล้วกับการมีเทวดาอยู่ข้างๆ แต่ความรู้สึกนี้กลับทำให้จิมสับสน เพราะเขาตกหลุมรักผู้หญิงที่ไม่ใช่คนโลกนี้ และความรักนี้ก็ไม่มีวันสมหวัง ด้วยความว้าวุ่นใจ เขาอดไม่ได้ที่จะระบายอารมณ์กับเทวดา ก็เพราะการปรากฏตัวของคุณนั่นแหละ คุณอย่ามองฉันด้วยสีหน้าแบบนั้นได้ไหม อย่ามองฉันก็ได้ เพราะฉันปั่นป่วนใจอยู่แล้วรู้ไหม เห็นอีกฝ่ายก้มหน้าลงด้วยความน้อยใจ จิมก็รู้สึกสงสารขึ้นมาทันที เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ พยายามสงบอารมณ์ที่กำลังปั่นป่วน เขารู้ว่าเขาไม่สามารถเห็นแก่ตัวกักขังนางฟ้าไว้ได้ ขอโทษฉันรู้นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่ความรู้สึกแบบนี้ของฉันที่มีต่อเธอมันบ้าไปแล้ว ฉันหมายถึงใครจะไม่อยากตกหลุมรักเธอ แต่ที่ไหนได้ ใจของนางฟ้าก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความทรมานเช่นกัน เธอกอดจิมแนบแน่นด้วยความรักใคร่ และดื่มด่ำกับความอบอุ่น และความสงบสุขอันแสนหวงแหนนี้ แต่ในใจกลับแอบตัดสินใจอย่างหนึ่งไว้แล้ว แล้วจิมก็แกะผ้าพันแผลออกจากปีกของนางฟ้า ตัดสินใจที่จะให้เธอกลับไปยังที่ที่เป็นของเธอ ถึงแม้จะใจหายมาก แต่เขาก็เข้าใจ เพื่อความสุขของนางฟ้าเขาจึงต้องทำเช่นนั้น เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ตลอดไป ถ้อยคำแห่งการจากลาเหมือนคมมีดที่กรีดแทง มันทิ่มแทงหัวใจของนางฟ้าจนนางอดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว จิมเช็ดน้ำตาให้นางเบาๆ แล้วพานางออกมาข้างนอกเพื่อเตรียมตัวส่งนางไป ทว่าในช่วงเวลาสำคัญของการจากลา กลับมีเสียงผิดปกติแว่วมาจากป่า แพตตี้ถือปืนล่าสัตว์มายืนอยู่ด้วยท่าทางขึงขัง เมื่อนางฟ้าเห็นดังนั้นจึงใช้เวทมนต์พรางตัวทันที ขณะนั้นแพตตี้ก็พบเห็นจิมที่ยืนอยู่คนเดียว เธอถามอย่างร้อนรนถึงที่อยู่ของนางฟ้า จิมเพื่อปกป้องนางฟ้า จึงต้องโกหกว่านางฟ้าจากไปแล้ว แพตตี้โกรธจัดเมื่อได้ยินเช่นนั้น เธอด่าจิมเสียงดัง ระบายความโกรธทั้งหมดใส่เขา แต่ขณะนั้นพลังลึกลับบางอย่าง ก็ได้เหวี่ยงเธอออกไปอย่างกระทันหัน เพตตี้ที่เจ็บหนักจนแค้นใจแทบคลั่ง จึงตั้งใจจะจัดการจิมอย่างสาสม แกมันเลวทรามต่ำช้ากล้าดียังไงมาทำร้ายฉัน ผมไม่ได้ทำผมสาบาน ฉันจะทำให้คุณเสียใจ คุณชาย แต่แล้วในขณะนั้น พลังลึกลับนั้นก็เตะเพตตี้ล้มลงอีกครั้ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันทำให้ทั้งคู่ตกตะลึง พ่อแม่ของแพตตี้ก็รีบมาถึงในเวลานั้นเช่นกัน เห็นลูกสาวถูกแกล้ง พ่อของแพตตี้อดที่จะสอนจิมไม่ได้ พอดีตอนนั้น พ่อและเพื่อนของจิมก็มาถึง ทั้งสองฝ่ายเลยชุลมุนกันทันที สถานการณ์วุ่นวายมาก แต่ในจังหวะสำคัญนั้น แต่จิมก็ล้มหมดสติไปอย่างกระทันหัน ทุกคนตกใจ ท้องฟ้าก็ฟ้าแลบฟ้าร้องอย่างฉับพลัน แสงสีขาวสว่างจ้าระเบิดออกมา ร่างของเทพปรากฏตัวอีกครั้ง นางคำรามและชี้ไปที่ครอบครัวเพตตี้ พายุฝนกระหน่ำถาโถมพวกเขาในทันทีทำให้พวกเขากลัวจนวิญญาณหลุดลอยรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุ แล้วเทพธิดาก็เหลือบมองจิมที่หมดสติด้วยน้ำตาคลอเบ้าทำท่าทางให้เพื่อนและครอบครัวดูแลเขาอย่างดี จากนั้นเธอก็ค่อยๆหายไปบนท้องฟ้า ทิ้งไว้เพียงผู้คนที่มีแต่ความรู้สึกหดหู่และเสียใจ ที่โรงพยาบาล ทุกคนต่างรอฟังข่าวของจิม ด้วยความร้อนใจ แต่หมอกลับให้คำวินิจฉัยที่น่าสิ้นหวัง จิมเป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้าย แต่เขากลับไม่เคยใส่ใจอาการปวดหัวเลย ข่าวนี้เหมือนฟ้าผ่าทำให้ทุกคนจมอยู่ในความเศร้าโศก แต่ในคืนนั้นเอง แสงสว่างวาบหนึ่งส่องเข้ามาในห้องของจิม เทพบุตรปรากฏตัวอีกครั้ง เธอแตะเบาๆที่แก้มของจิม ใช้พลังของเทพบุตรประทานชีวิตให้จิมเล็กน้อย แล้วจิมก็ค่อยๆลืมตาขึ้น แต่ตอนนั้นเขายังไม่พ้นจากเงื้อมือยมทูต ฉันขอโทษที่ตะโกนใส่คุณ ฉันไม่ได้อยากให้คุณไปจริงๆ ฉันจะตายแล้วเหรอ งั้นคุณเลยมาที่นี่ จริงๆ แล้ววันนั้นคุณควรพาฉันไปแล้ว เพราะคุณปีกหักทำภารกิจพังใช่ไหม ทุกคนเมื่อตายไปจะได้เจอคุณหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ฉันอาจจะอิจฉา ฉันกลัวว่านี่เป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหม ฉันขอโทษ เราไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว ฉันยังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะบอกคุณ ฉันรักคุณ น้ำตาแห่งความรักไหลรินจากดวงตาของเทพธิดา จูบลาเบาๆสู่ริมฝีปากของจิม แล้วจิมก็หลับไปอย่างสงบ และเขาสิ้นลมหายใจไปแล้ว น้ำตาที่ไร้เสียงไหลลงมาบนแก้มขาวนวลของเทพธิดา ดวงตาของนางส่องประกายด้วยความเจ็บปวดและความแน่วแน่ แต่ความรักที่มีต่อจิมนั้นฝังลึกอยู่ในหัวใจของนาง นางตัดสินใจอย่างกล้าหาญ อยากทำข้อตกลงกับพระเจ้า เธอโอบกอดจิมแน่น ร้องเพลงเสียงไพเราะจับใจ ด้วยความเศร้าโศกและความหวังอย่างสุดซึ้ง แล้วปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปยังท้องฟ้าอันไกลโพ้น วันรุ่งขึ้นเพื่อนๆต่างพากันมาลา เมื่อเผชิญหน้ากับศพของจิม พวกเขารู้สึกผิดอย่างมาก แต่ในขณะนั้น พยาบาลสาวสวยคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ พวกคุณมีอะไรค่อยคุยกันวันหลังนะคะ ตอนนี้เขาต้องการพักผ่อน ฉันนึกว่าเขา อย่ากังวลไปเลยค่ะ โรคของเขาเป็นแค่การวินิจฉัยผิดพลาด อีก2 วันก็หายแล้วค่ะ ณ ขณะนั้นเพื่อนๆต่างเบิกตาโพลงด้วยความตกตะลึง พวกเขารู้ว่านางฟ้าผู้คุ้นเคยและลึกลับคนนั้นกลับมาแล้ว หญิงสาวปลุกจิมเบาๆ ใบหน้าเปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มที่ซุกซนและอบอุ่น เธอมองหันไกลอย่างสง่างาม เพื่อโชว์ให้จิมเห็นด้านที่สวยที่สุดของตัวเอง ตอนนี้เธอไม่มีปีกแล้ว จิมมองเด็กหญิงตรงหน้าด้วยสีหน้าสงสัย ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนเล็กน้อย เขายังไม่แน่ใจนักว่าเด็กหญิงที่สวยงามคนนี้เป็นใครกันแน่ แต่กลิ่นอายที่คุ้นเคยและอบอุ่นจากตัวเธอ กลับทำให้เขารู้สึกสงบ และมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก จิม ฉันหิวแล้ว ถ้าคุณคิดว่าได้งั้นเราไปกินมันฝรั่งทอดข้างนอกกันดีไหม นี่คือภาพยนตร์คลาสสิกที่เข้าฉายมาเกือบ 40 ปีแล้ว เต็มไปด้วยสีสันแห่งจินตนาการและความโรแมนติก ถึงแม้จะผ่านกาลเวลามาแล้ว ก็ยังคงเปล่งประกายเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ ภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยการที่เทพบุตรมาปรากฏตัวบนโลกมนุษย์โดยไม่คาดคิด ทำลายชีวิตการมั่นหมายอันสงบสุขของจิม ท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานของหนังตลก การขยายความเกี่ยวกับความรัก การสำรวจด้านมนุษยธรรมและโชคชะตา ความสับสนทางความรู้สึกของจิมระหว่างเทวดาและคู่มั่น ราวกับปมที่พันกันยุ่งเหยิง ตัดไม่ขาดแก้ไม่ไหว เขามีความผูกพันกับแพตตี้มานานหลายปี นั่นคือการผสมผสานระหว่างความเคยชินและความรับผิดชอบ และการปรากฏตัวของเทวดา เหมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิพัดพาความปรารถนาในความบริสุทธิ์และความงามในใจเขาให้เบ่งบาน เขาลังเลและดิ้นรนอยู่ระหว่างสองทางเลือก ทุกการเลือกมาพร้อมกับความเจ็บปวดและความขัดแย้งในใจ ปฏิกิริยาต่างๆของผู้คนเมื่อเผชิญหน้ากับเทพ ยิ่งเผยให้เห็นความซับซ้อนของธรรมชาติมนุษย์อย่างถึงที่สุด เพื่อนๆของจิมบางคนหลงใหลในผลประโยชน์ บางคนก็แค่ความอยากรู้อยากเห็นและความสนุกสนาน พฤติกรรมของพวกเขาแม้จะสร้างเสียงหัวเราะมากมาย แต่ก็ทำให้เห็นด้านมืดของมนุษย์ที่ง่ายต่อการถูกยั่วยุและหวั่นไหว แต่จิมเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนเหล่านี้ ก็ค่อยๆยึดมั่นในความดีงามและความรักในใจ เขาพยายามปกป้องเหล่าทูตสวรรค์ พยายามคลี่คลายความขัดแย้งต่างๆ กระบวนการนี้เป็นการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงตัวเองของเขาด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกระจกบานหนึ่ง สะท้อนให้เห็นถึงด้านต่างๆของความเป็นมนุษย์ และทำให้เราได้ทั้งหัวเราะและซาบซึ้งไปพร้อมกัน พร้อมกับได้คิดทบทวนถึงแก่นแท้ของความรัก ความดีความชั่วของมนุษย์ และความไม่แน่นอนของชะตาชีวิต แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใด มันก็ยังคงคุ้มค่าที่เราจะได้ชมและไตร่ตรองอย่างละเอียด ได้รับความอบอุ่นและกำลังใจจากมัน